ครับผม มื้อนี้ผมก็สิพามาเฮ็ดลาบปลาดุกครับ นี่นัวๆปลาแดกเลยลาบปลาดุก ในปลาดุกผมเนี่ยผมสับ ขิงย่าง ข่าย่างครับข่าเอาไปย่างไฟ แล้วก็ขิงครับ เอาไปย่างไฟให้มันหอม แล้วผมก็เอามาสับใส่กับ ปลาดุกครับ นี่ นี่คือปลาดุก ย่าง นี่คือส่วนผักชีใบเลื่อยต้นหอมครับ หอมแดง พริกสด ซอย ใบมะกรูดซอยครับ นี่ อันนี้สิรวนปลาดุกครับ มันมี ผมสับ ข่าใส่ กับ อันนี้ใส่ กับขิงใส่ครับ ใส่ปลาดุกสับเนี่ยครับ ปลาข่าตะไคร้ผมเอา ไปย่างไฟครับ นี่ รวนนิดหน่อย ปรุงครับชูรส นี่ครับชูรสสองช้อนชา นี่คือผงปรุงรสครับหนึ่งช้อนชา ใส่เกลือนิดหน่อยครับนี่ใส่ลงไปพริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะนี่ครับไผมักเผ็ดก็ปรุงเพิ่มได้ครับ นี่คือข้าวคั่วครับหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่คือปลาแดกที่ผมต้มเองเป็นสูตรของผมเองครับนี่ ใส่ลงไป ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ นี่ครับ คน โอ้แซ่บครับ นี่ ลาบปลาดุก นี่คือผักกินกับครับนี่ มีถั่วฝักยาวแตง มะเขือกะหล่ำครับ นี่ ผมก็เริ่มเอาผักใส่ครับทุกอย่างใส่ลงไป คนครับ มันจะแซ่บบ่ครับ ลาบปลาดุก ลาบปลาดุกเป็นตาแซ่บ นี่ครับ นี่ครับ เมนูนี่เฮ็ดบ่ยากดอกครับลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ รับรองแซ่บ กินกับข้าวเหนียว สุดยอดครับ นี่ นี่ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ลาบปลาดุกแซ่บๆครับนัวๆปลาแดกนี่ครับ กินกับผักนี่ครับบักเขือ แตงกวาถั่วฝักยาวกะหล่ำครับนี่ เมนูนี่เฮ็ดง่ายๆครับบ่ยุ่งยาก สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณครับ